สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผม matudgam ไม่ต้องเติมวิ่งมาก็ได้นะไอ้วิ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ วันนี้ผมจะมาสอน ทำเรือถึก เวอร์ชั่นประหยัด ฉบับต้น เอ้ย ฉบับแก้ไข ก็เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนตอน อี พี หนึ่ง ก็ใส่ไปตามนั้นแหละ แต่ว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ พิเศษมาก
คืออะไรครับผมช่วยบอกผมดี
นี่ครับ ให้ทำเหมือนขนมชั้นแบบนี้ก่อน แล้วก็ทำแบบนี้
อ๋อใช้บล็อกอลูมิเนียมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่ขอให้มันแข็งแกร่ง
อ๋อโอเคครับ
แข็งแกร่งก็พอละ หรือถ้ามีแพลตินัมหรือไดมอนด์ก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันทน ทนพิษเหมือนกัน ทนกรด ด่านกรด มีเพื่อนผมถามมาว่าไอ้ด่านน้ำตกคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวิดีโอที่ผมอัดคลิปอยู่มันจะ มันจะหลุดไปก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันว่าไฟล์จะเสียไหมเหมือนเออโอซูมิเนีย
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่เสียแล้ว แต่ว่าแหลกแทน
ใช่ครับสุดยอดไปเลยเพื่อน
โอ้ my god ผมเพิ่ง เพิ่งเจอสิ่งเป็นสิ่งวิญญาณใหม่ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ดูสิครับ
อะไรล่ะครับ
ถ้าเราปล่อยอลูมิเนียมที่มีแสง เจ้านี่มันก็จะมีแสงด้วย
ว้าวเจ๊แป้
ใช่ค่อย
ก็คือมันเอาข้างล่างคือบล็อกอะไรเหรอครับ
ก็คือบล็อกกัน กันกดครับ
อ๋อโอเคครับ
มันสามารถ ผมไม่รู้นะ มันสา มันอาจจะสามารถกันไอ้ด่านไซเบอร์พังก็ได้นะ มันมีนะเว้ยด่านไซเบอร์พังอะ แต่ผมจะใส่อลูมิเนียมเข้าไปนะ เพราะว่าผมมีอลูมิเนียม ก็ใส่อลูมิเนียม
แล้วมันขึ้นอลูมิเนียมเอออลูมิเนียมขึ้นไปเลย
ผมพูดผิด จริงๆมันคือแพลตินัม
อืมคล้ายๆกันแหละครับ
ใช่ ผมขออภัยด้วยการการพูดผิด
อ่าแพลตินัมอยู่ถึง tier หกเลยนะฮะผมสุดยอดไปเลย
ถ้าคุณก็ใส่แพลตินัมสไปซ์ลงไป แต่ก่อนที่ จริงๆใส่ให้หมดเลยนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีแพลตินัมสไปซ์ จริงๆก็มีแต่มีแค่นิดเดียว แต่เพราะฉะนั้นก็จะใส่ไปแค่นี้
เอาแพลตินัม
ผมก็เลยใส่สไปซ์ธรรมดาไปก่อน เพื่อความ
สไปซ์ธรรมดาผสมแพลตินัมเหรอครับ
ใช่ฮะ นี่ครับ หมดแล้วเราก็ใส่แพลตินัมต่อ
ก็ต่างกันที่สีกับความแข็งแรงนี่เองนะครับ
ใช่ แพลตินัมจะมีความแข็งแรงสูง
ว่ามี เอช พี ถึงสิบห้าเลยนะครับ
ใช่ฮะ
แจ้งไม่ต่อเหรอครับผม
อันนี้ก็จะเป็นงานทำเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ถามว่า ไอ้ ไอ้คาโก้มันใหญ่เกินไปเนี่ยมันเป็นขนาดนี้เลยอะฮะ ทำยังไง ทำยังไงดี แล้วมันมีด่านที่มันต้องทับด้วย
เออคือนะครับมันมันเท่าบล็อกแค่ขนาดเอ่อแค่หนึ่งบล็อกเองนะครับผม
มันขนาดใหญ่มากเลยนะ
อ๋อเยี่ยมเลยมันกินที่ไปเท่ามันกินที่ไปกี่บล็อกเหรอครับ
ก็เวลาถ้าเราวางทีหนึ่งแล้วมันก็ มันก็จะไม่ค่อยกินที่หรอก แต่ถ้าวางหลายๆอันมันก็จะดูรกมาก
อ๋อโอเคครับ
ซึ่งผมจะใส่ ซึ่งผมมี Dead Spinner นะ ก็จะใส่ Dead Spinner ไปเลย ตรงนี้ เอาใส่ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เรามันเป็นเดินได้ไง เราว่าคลิปนี้คงไม่ถึงน้ำตกอะ
ก็
พูดคนด่าเลยนี่ แต่
ไม่เนี่ยอะไรนี่
แต่เดี๋ยวค่อย
ว่า
แต่เดี๋ยวค่อยตัดเลยดีกว่า
เวสปินเนอร์มีเลือดมีเลือดน้อยกว่าแพลตินัมสปายแต่ damage เยอะสูงกว่า
ใช่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเอ้ย ไหนๆก็จะหมดแล้ว เอาให้หมด เอาให้หมดจดไปเลย
มันเป็นเรือที่เอ่อ
แล้วก็ใส่นี้ด้วยนะครับ
เราที่ถูกนะ
อย่าลืม
มันคือฟองน้ำใช่ไหมครับ
ใส่ มันคือโฟมต่างหากล่ะ
มันคล้ายๆฟองน้ำ
ให้ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่
โอ้สามารถกันอะไรได้เหรอครับผม
สามารถกันแรงระเบิดได้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ แอนตี้เบิร์นพูฟลงไป
อ๋อ
ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้ว ถามว่าทำไมผมถึงไว้ช่องว่างขนาดนี้ ช่องว่างแบบนี้ เพราะว่ามันเอาไว้ใส่คาโก้ยังไงล่ะ แต่ว่า
แบ่งพื้นที่ให้ผมไปด้วยนะ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง มันเรามีเซฟใหม่ไง แต่ว่าอันนี้อัดให้ผู้ชมดูก่อน
โอเค
แล้วก็เอานี้ด้วย จะเอาอันติเป็นพื้นหรือว่าเอาแพลตินัมหรือไดมอนด์ก็ได้นะ เพราะว่ามันกันพิษไง
อ๋อ
เพราะว่าบางทีคา คาโก้มันอาจจะโดนกันเลยก็ได้ ก็เลยกันไว้
อ๋อตัวอย่างเช่นเออตัวอย่างเช่นคาโก้ระเบิดนั่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ซึ่งคาโก้ผมเคยมีระเบิดปรมาณูด้วยนะ
ใช่ครับโดนระเบิดครั้งเดียวก็ตายเลยนะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าพยายาม save save cargo นะไม่ยิ่งดีนะครับ
อันนี้ก็เป็นการทำการเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เฮ้ย ผมลืมเลย เดี๋ยวนึงนะ
ลืมมาแล้วครับผม
คุณ คือคุณ คือคุณต้องมี เออ ถ้ามีแพลตินัมมันก็ต้องเวลเกินสิบอยู่แล้ว ก็เซฟไปเลย เห็นไหมครับ ใช้บล็อกแค่เก้าสิบเอ็ดเท่านั้น แล้วก็ถ้าอยาก ถ้าอยากได้ ถ้าคุณอยากได้ เอ่อ จำนวนคาโก้ที่เล็กแล้วก็ใส่ได้สูงนะฮะ ผมมีวิธีนะครับผม แต่ว่า
ทำไงล่ะครับผมจะบอกผมดี
คุณต้องมีแก้วแบบนี้ก่อนนะครับ แก้วแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น จา jar of goo jar of lava แล้วก็ jar of void นะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้
เนื่องจากว่าผมจนเนื่องจากว่าผมจนนะครับผมไม่มีตังค์ซื้อ
แล้วก็ใส่แบบนี้ไปเลยฮะ ตาม ตามผมเลยนะครับผม
ผมวางนี้ได้ไหมแต่หาที่วางไม่ได้อะ
ใจเย็น
ผมวางนี้ได้ไหมอ่ะ
ใจเย็น อย่าเพิ่งรีบร้อน
อืม
อันนี้มันเป็นแค่สอนแล้วก็บอกอยู่ดิ
ครับผม
เราก็ไปเซฟที่ อันที่เราจะเอามาเป็น มาเป็นคาโก้ของเราเลยนะฮะ คือเอาง่ายๆจริงๆไม่ต้องจำเป็นต้องเอาจาก็ได้ แต่ว่า เอาอันที่ อันที่เป็นคาโก้เล็กๆอ่ะ นี่ไงที่ผมบอกนะฮะ มันเป็นปรมาณู
อืมค่อนข้างอันตรายนะครับโดนทีตายได้เลยนะครับฉะนั้นควร save ปรมาณูนี้ไว้ดีๆนะครับ
ใช่ฮะ แต่ว่าอันนี้ก็สามารถปรับปรุงได้อีกนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งผมจะเอาของจริงที่ผมสร้างมาแล้วก็ฟาร์มมาตลอดเลย นี่ผมสร้างแล้ว
โอ้
รอมันโหลดก่อนนะฮะ
ตอนแรกเว้ยเห็นแค่ตรงนี้อย่างเดียวหึนี่เรือเหรอ
ผมมีที่ตั้งหลากหลาย แล้วก็มีสิ่งที่ฟาร์มมาหลากหลายด้วย
โอเคได้เวลาฝากได้เวลาวางอะ
มีแต่คน
พี่นั่งตรงนี้ก่อน
โอ้
เอามาแสงสวยงาม วาง
สวัสดีครับผม ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว